สวัสดีครับแฟนๆรถไลฟ์ไทยแลนด์ ดอท ที วี ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ได้พาท่านผู้ชมมาลองรถใหม่นะครับ แต่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับนิสสัน เอ็มเพอเรอร์ ครับ ซึ่งนิสสัน เอ็มเพอเรอร์ ในวันนี้ไม่ได้ขายเฉพาะรถนิสสันป้ายแดงเท่านั้นนะครับ เขายังมีธุรกิจขายรถยนต์มือสองในนามของ นิสสัน Intelligent Choice by Emperor ด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันครับท่านผู้ชมว่ารถมือสองของนิสสันในวันนี้เนี่ยแคมเปญเป็นอย่างไร คุณภาพเป็นอย่างไร มีรถรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง มีรถอะไรที่ลดราคาพิเศษบ้าง แต่บอกได้เลยครับว่าบางคันไม่มีเงินดาวน์และผ่อนไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวตามไปชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nissan Intelligent Choice Emperor นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอเกริ่นนำกันนิดนึงนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ทางบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับรุกตลาด Compact อีกครั้งหนึ่ง จากประสบความสำเร็จกับการเปิดตัวเจ้าตัวนิสสันจุก Compact Crossover นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับก็ได้ส่งพี่น้องจากประเทศอินโดนีเซียนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ อันนี้ดูปากกันเอาเองนะครับ ที่จะมาช่วยเติมเต็มตลาด Compact เอส ยู วี นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้แล้วนะครับว่าเป็นรถอะไรกันนั่นเองนะครับ ตามผมกันมาได้เลยครับ
ที่ผมกำลังจะทุกท่านมาดูนั่นก็คือ Nissan Livina นั่นเองนะครับ Nissan Livina ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว หนึ่งจุดหก อี นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราดูโดยรอบคันกันก่อนนะเเดี๋ยวผมบอกนโยบายของทางบริษัทก่อนนะครับในการ กำจัดเชื้อโรคนั่นเองนะครับเรามีวิธีการป้องกันสามขั้นตอนนั่นเองนะครับหนึ่งนะครับเราจะใช้ในส่วนของตัวน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับทำความสะอาดภายในรถทั้ง ขามานะครับเรารับซื้อมานะครับแล้วก็ทั้งส่งมอบไปนั่นเองนะครับอย่างที่สองนะครับเราจะใช้น้ำยา โอ ทู Spray นะครับเพื่อปรับสมดุลกลิ่นในรถนะครับให้เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยนั่นเองนะครับอย่างที่สามนะครับเราจะใช้ในส่วนของตัว แสง ยู วี ซี นะครับในการฆ่าเชื้อโรคภายในรถนะครับแล้วก็ฆ่าตัวโควิดด้วยนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในรถกันบ้างนะครับตัวรถของเขานะครับด้านหน้านะครับไฟก็จะเป็นลักษณะไฟสามเหลี่ยมนะครับสไตล์ของ ลิวิน่านั่นเองนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า V Motion นั่นเองนะครับสไตล์ใหม่ของทางนิสสันแล้วนะครับไฟหน้านะจะมีในส่วนของตัวไฟบนนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กขนาดสิบห้านิ้วนั่นเองนะครับจะเป็นลายแบบนี้นั่นเองนะครับจะไม่เหมือนตัว ตัว V นั่นเองนะครับกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทกดแบบนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกดสัญญาณเตือนร้องด้วยนั่นเองนะครับนี่เป็นแบบไขนะครับเปิดได้เลย นะแล้วก็ภายในครับจะเป็นพวงมาลัย power นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Airbag บวก เอ บี เอส นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะครับเบาะของเขานะก็จะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นลายขีดขีดแนวขวางอย่างนี้เลยนะครับ ทั้งคันเลยนะไม่ใช่ว่าเบาะคู่หน้าอย่างเดียวนะครับด้านข้างครับด้านข้างของเขานะก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะด้วยนั่นเองนะครับเป็นตัวผ้านะครับนะนี่ในส่วนของตัวแอร์นะครับด้านข้างนะทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะเป็นตัวแอร์ที่หมุนสามร้อยหกสิบองศาได้นะครับแล้วก็วิทยุนะครับเป็นตัวของ Pioneer นะครับที่สามารถปรับสีได้หลากหลายสีเลยนะครับนี่ก็ดูกันเลยนะผมกำลังปรับให้ดูหลายสีกันเลยทีเดียวนะครับนี่ เป็นลูกเล่นอย่างหนึ่งนะครับที่มีมาให้ในส่วนของตัว Nissan Livina คันนี้นั่นเองนะครับ หลายสีเลยนะเพิ่มแบบว่าสุนทรีแล้วก็ อารมณ์ในการขับรถด้วยนะครับเพราะมันจะเป็นถ้าเป็นตอนกลางคืนอะเวลาปรับแสงอะคือเราจะเห็นชัดมากแล้วก็สว่างอยู่พอสมควรแต่ก็คือไม่ได้สว่างจนแบบรู้สึกว่า รำคาญสายตาในการขับรถนั่นเองนะครับแอร์สามารถปรับได้สี่ระดับนะครับแล้วก็เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์อัจฉริยะ S-Tronic นะครับ ซี วี ที ซึ่งช่วยให้การแรงบิดสูงสุดในช่วงต้นและยังรักษารอบรถยนต์ให้วิ่งได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเบาะแถวสองกันบ้างนะครับเบาะแถวสองก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีพื้นที่สเปคกว้างขวางอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Livina คันนี้นะ ด้านหลังนะครับสามารถพับเบาะได้นะครับสี่สิบ หกสิบนั่นเองนะครับเพิ่มสเปคได้พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ พับให้ดูนะว่าเวลาพับเขาแล้วนะมันจะมีพื้นที่ประมาณนี้นั่นเองนะครับนี่ผมใช้มือเดียวนะในการพับนะครับ ก็จะมีพื้นที่สเปคในการเก็บของเพิ่มพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Livina คันนี้สำหรับใครที่สนใจนะครับเจ้าตัว Livina คันนี้นะครับผมบอกไว้เลยนะครับต้องรีบกันเลยทีเดียวนะครับ
ในส่วนของด้านเครื่องยนต์นะครับเป็นแบบ เอช อาร์ หนึ่งหก ดี อี นะครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์วมาพร้อมกับหัวฉีด Duo Injection นะครับ System นั่นเองผสมผสานกับระบบวาล์วแปรผันนะครับ Twin ซี ที วี ซี นั่นเองนะครับทำให้ได้ความแรงและประหยัดน้ำมันนะครับไปพร้อมกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Nissan Livina คันนี้นั่นเองนะครับต้องบอกไว้เลยนะครับเป็นรถ Compact เอส ยู วี ที่ใครหลายๆคนกำลังตามหาอยู่นะผมบอกไว้เลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับที่โชว์รูมของเรานะครับโชว์รูมของเรานะครับเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว add ไลน์นะครับก็สามารถ add ได้ตรงนี้เลยนะครับเราจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นอยู่ตรงนี้ให้ตลอดเวลาก็สามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายคอยดูแลท่านอยู่นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับบุ๊กและก็ทาง Nissan Intelligent Choice Emperor ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับแล้วก็แคมเปญดีๆจากทางโชว์รูมของเรานะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ